สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ พลังงานทดแทนทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับ สันติพลังงานทดแทนนะครับ ก็จะมานำกล่าวนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการใช้พลังงานทดแทนนะครับ ให้มีคุณประโยชน์ นะครับ ในการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตที่ประหยัดและก็ คุ้มค่านะครับ วันนี้ก็ได้เสนอนะครับ แนวทางนะครับในการประหยัดในการใช้พลังงานทดแทนอย่างประหยัดเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ เพิ่มรายได้ในครัวเรือนนะครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับของเราเองนะครับ เราไม่มีใครมาช่วยเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากๆนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอนะครับการใช้พลังงานทดแทน โดยพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ติดตั้งมองข้างหลังนะครับ มีอยู่สองแผงนะครับ ที่ซื้อมาในราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ติดตั้งทั้งครอบครัวนะครับ มี แผงโซลาร์เซลล์อยู่สองแผงนะครับ สองแผงใช้จ่ายอะไรบ้าง ดูแลกันยังไงนะครับ เดี๋ยว ท่านผู้ชมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆชาวพลังงานทดแทนนะครับ ก็จะได้รู้จักว่าสันติพลังงานทดแทนนะครับ ได้สร้างอะไรขึ้นมาเพื่อลดค่าใช้จ่ายจริงๆ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายจริงๆนะครับ มีเพียงแค่สองแผงนะครับ ที่ใช้จ่ายในครัวเรือนนี้นะครับ แผงแต่ละแผงนะครับไม่ได้ติดตั้งอะไรมากมายนะครับ มีไม้ไผ่นะครับ ดูไม้ไผ่นะครับ มีไม้ไผ่นะครับ ที่เป็นตัวโครงสร้างนะครับ ไม่ได้มีเหล็กมีเชื่อมมีออกนะครับ ซื้อมาเป็นแผงแต่ ใช้ พลังงานใช้ อะไรที่มีอยู่ในบ้านเรานะครับ มาติดตั้งนะครับ เพราะเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับ ทั้งนี้ก็มี โซลาร์เซลล์ที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ ก็คือสปอตไลท์นะครับ อยู่สองแผงนะครับ มองไปก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนา ตอนนี้นะครับ ลงทุนนะครับขึ้นมา อยู่บนหลังคาบ้านนะครับ เพื่อ มาให้ท่านผู้ชมได้ รู้จักนะครับ นี่คือ พลังงานโซลาร์เซลล์ที่ใช้จ่าย ใช้งานทั้งครอบครัวนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สามสี่ ท่าน สามสี่ คนนะครับ ในครอบครัวนี้ ยกเว้นนะครับ ตอนนี้บอกเลยเลยว่ายกเว้นเครื่องซักผ้าตู้เย็น นะครับ นอกนั้นเรามีหมดนะครับ เตารีดเราก็รีดเสื้อผ้าได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปติดตามชมว่าข้างล่าง สันติพลังงานทดแทน ได้วางโครงการเกี่ยวกับสองแผงนี้นะครับ สองแผงนี้ใช้อะไรในบ้านของตัวเอง รับชมตอนต่อไปเลยครับ